บ่แล้วให้เจ้านำทางลงไปนี่โลดสี่กกกระเดาน้องน่ะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคน
นำทางลงไปผักกะแยงน่ะเก็บเอาละลายโลด
เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้อง
เมื่อไหวแกงจักสี่หาเถื่อหกเถื่อ
นอนรับบ่เนาะ
สบายดีตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะเรากำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
บ่ คันบ่มีผู้ป่าก็ให้เราผู้
เรากำลังสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อือ คือบ่ตำหัวผักบัวเนาะ
สิ เฮาสิตำแล้วเรากำลังนึ่งเห็ดพี่น้องเอ้ยนึ่งเห็ดเฟือง
มันได้หัวผักบัวน้อย
นี่เราใส่หัวผักบัวฮะ นี่เรานึ่งเห็ดเฟือง วันนี้นะ แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกับข้าวเฮาก็สิประมาณนี้แหละ สิกินแล้วได้บัดนี้ฝาบมันคือสีเหลืองๆอันนี้ ภาพสีเหลืองๆ สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง โอ้ยนั่งพี่
ยับไป
นั่งเฮียงลัง
พอจะนั่งนี่ยับไป สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีปลาลุง
สบายดีอาลุงเอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ้าวป้าลุง
เวลาอยากเรียนเนี่ย
เว้าตามนั่นน่ะ
กินจะได้
เว้าตามน้องเม่นน่ะ
เออนั่งนี่แหละกิน เข้ามาเปล่า เมนูเขาก็คือหนึ่งเห็ดพี่น้อง หนึ่งเห็ดเฟือง ทอดไข่
บ่รอแม่น้องเทนนะครับเมื่อบ้านจักยามไปส่งมา ครับบ่พานกินข้าวเที่ยง
บ่โตบอกเอื้อยนี่บ่
ฮะ
ไม่ปีแล้วหมดเนาะ
ลุงเราว่ากินโลดเราวะ
คือบ่โตบอกเอื้อยยังว่า
อ้าวแม่เอาหมักแตงมาให้นะ
มาพี่น้อง
นมออกเลย
ร้อยเอิญปลาลุงมากินข้าวดู
ไก่อะไรนะ กินข้าวลุงหน่อยเด้อปลาลุง
บ่ได้ไปบ้านลูกแก่หรอก
เอามากินกันยังเนี่ย
พอเฮ็ดเฟือง
แม่ ยังไปเฮ็ดหยัง
ปีกปลานั่นน่ะ
เป็นกบเหรอ
โทรตามแม่น้องเทนไปก่อนมันอยู่ไหน
เอากินอยู่เห็ด
แข่งเบาไก่ แต่ว่าจะแข่งเบาไก่
ไปสิเก่ง
โทรศัพท์ไม่ได้ถือไป
ผมเห็นเพื่อนพี่น้อง
นั่งอยู่กัน
โทรศัพท์เพิ่นไว้อยู่แต่อัน
ครับ
อืม
โอ้ยนั่งใกล้ร้านสาวนี่แหละ นั่งใกล้ร้านเม่นนี่แหละ
ก็บ่เอามาอีกเด้อค่ะมัน
ยังบอก
เอาสินั่งมีลุงเห็นยัง ลุงนั่งใส่กันนั่ง
แซ่บบ่หนูน้อย กินกับหยังบ่กินไข่ไข่ปรุงนี้ มาเลย มาไวเหรอวะ
ว่าไปไหนของบ้าอ่ะ
มาเหินป้า
มามา
อีกความที่เขาแล้ว บอกมันจะมันไม่ใช่
สี่ก็มี ดีมาก
มาป้า
รักชีวิตอย่าคิดสู้เมีย
ถูกต้มแล้ว
ใส่ใส่หัวเบิ่งวะ ให้พี่อ้ายเบิ่งวะ
มามา
ยังโทรตาม
ลืม
มามา
เอาไม่ได้
เออยังไม่ทันออก
รักชีวิตอย่าคิดสู้เมีย
โทรตามโทรศัพท์
เจ้าสู่อยู่พี่อ้าย
ไป ไปตัวตาม
เอาหะ
ฮะ
ตัวตามมานี่
เป็นไรเมียบ่สู
ถ้าจะกินบ่เนี่ยนะ
มากินข้าวสองฝ่าเนี่ย
เฮ้ย
มากับ
รสชาติเลยค่ะ กินปลาสุภาพกันยังไงนะ
ปลา
เฮ้ยโทรสั่งป้าที่ตามมา กิน
มันจะอะไรกันวะ
สบายดีพี่น้อง
บอกกันเป็นนะ
โอ้ยกระเพาะกำลังขึ้น
นะก็เอาไว้ว่าบอก กินอย่างเดียว
ฝากช่องแม่น้องเทนเนี่ยเด้อผู้ที่ตามมาก็ได้เท่าไหร่ก็
เอาหมด
20,000ปลาย ช่องนี้ก็ได้4,000ปลาย
พ่อของไผ่
ฝากติดตามแม่น้องเทนหน่อย
โดนดึงเลย4,000ไป20,000กว่าผ่า4,000ไป
ผักช่องบอกไก่ก็ได้พี่น้อง
เอา บอกไก่ยังไม่เสียงอีก
ช่องบอกไก่ก็ได้พี่น้องเอาไก่ให้กันแต่3,000ปลาย
มีสองเลย
นี่เนาะ
ไม่ได้หมื่นไม่ได้หมื่นหนึ่งว่า
ถึงได้11,000
อาหารพันก่อน
เออหาพันก่อนเนาะ
มันไปเจอขันเนาะ
แล้วก็ผักซ่องแม่เจ้าผมมีจีห่อ40,000นะ
เราผักส่งให้แม่เนี่ย
ตามปลาทำตาโตหรือเปล่า
ผักส่งน้องโซลาเนี่ยเด้อเร็ว
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
โอ้โหแพงขนาดนี้
นั่งดีๆอิ่มแล้วป้าคันอิ่มแล้วออกนอกป้า
นะคะ
ช่อง40,000นะ
อืม
แม่น้องเทนเนี่ยมันต้องนำเขาแน่นอนเลย
ยัง
เฮ้ยบ่แม่ แม่น้องมิ้น
แมวแค่นั้นน่ะยังเฮิงสิได้นำน่ะ
แม่น้องมิ้นมันต้องแซงหน้าเขาแน่นอนเลยครับบนเขา ห้องนี้ได้เป็นอันดับ4ต่อไป
เขาอิ่มนะมา
แม่น้องมิ้นมาถึงน้องสาวหลา
อย่าลืม
มัน
คือชีนั่งเถิง
เอาละเงินของเรา
มาตุดอยู่ได้15,000 25,000นี่บ่ไปบ่มา
แม่น้องเทน
อย่าลืมกดติดตามส่งให้เลยพี่น้องเด้อบ่ได้คำมาใหม่กันนะ
เขาเหมือนหาเอาจัง
มัน30,000เหรอ
ไปเอาอีกอีกคำหนึ่ง
แต่น้องเทนน่ะคือสิยังหึงอยู่ดอก
อืม
คือแซงหน้าเขา บ่แม่นซ่องบ่าวบอยแล้ว
มาบอยมันแซงเขาแล้ว
เอาเสียงเฮา
อืม
30,000เนาะ
อืม
ไม่ไหว
มา
มีเกือบสี่แล้ว
อืม
ปาดโถ
30,000
ต้องมีแปดเลย ทำแบบนี้
คือมือห้องมันเบิ่งเท่าได้เท่าไหร่ห้องนะ
ของยาวเนอะ อะไรอะไรของยาว
จ้าจะไปเห็น
หมื่นบ่เอินพอ
พูดแต่ว่า20,000
20,000บ่
22,000
พูดว่าจะคล้อง20,000น่ะเข้าใจ
ตอนนั้นสีแซงเฮาได้
อืมถ้ามันเขื่อนเก่า
เฮามาเริ่มไปเอง
ฮะ
มาดำหน้าเนาะพี่น้อง
อืม
หลายๆ วะ
ช่วง อิ่มเลย
ประมาณที่สดบางหน้ายังบ่สดอยู่
อืม
จบมา แล้วเจ้า
เออโอ้ยมาหน่อยกัดมือก่อยพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ เอาไปยังบ่สดอยู่
เจียซาเดะก็จะสอนมาซื้อมากิน
มาถามเลยมาตลาด
เราไปนำกันบ่น่ะ
ถ้าคือมาซื้อน้ำมันลายในบนสามแก้ว
เดี๋ยวสายแดกยังบ่
กาแฟทั้งหมดเลย
ซื้อมาให้คนละแก้ว
ไอ้ไพ่เนี่ยคืออะไร
ถือเลขบ่
ดูน้ำเออถึงน้ำมงค่ะ
อืม เป็นเพลง
ต้มปลาคอใหญ่นั่นแหละ
ดู ดูตัวมาใส่น้องเสือกดูน้องเสือกใส่หน้า
มอง
ดูแต่บ่เบิดมัน
ไอ้พวก ดูจากหวยมาใส่น้องกันเขาเอาใหญ่เนี่ย
อืมน้องขนาด
น้องยังไม่ใหญ่เออ
ดูแต่บ่เบิดแม่นบ่นะ
เข้าใจป่ะมาใส่น้องเสือกไปดูน้องเสือกกันมาให้หน้าไป
น้ำหัวแล้วมันนั่นเหรอ
หาย
น้ำคนค่ะจังหวัดลงไป
อืม
ก่อนเขาจะเอามีเงินศูนย์หนักเลยอะไรต่อวะ
เงินมีคนงาน
มีเงินมีคนงาน ว่ามีเงินมันก็มีคนงานแต่มันเลยเนาะ
อืม
ว่าจะมีเงินคนเรียนเขาห้าเลย แสนห้าไปทั่ว
คนถูกที่เท่านี้เพิ่ม
อืม
ก็ถูกที่เฮาก็มีเงินเราบังก็
พี่น้องเนาะ
เอาไว้เด้อบ่ท่านลุงหลับเด้อ
เอ้ากินไข่หาซาวเบิดอ่ะ ถ้าบ่กินเบิดไข่หามเจ้า
เดี๋ยวนี้ได้กะอื่นลุง ตะกี้ยะ
อย่างเนี้ย
ก็ยังไง บ่เอิ้นซื่อๆ
ฮะ จับร้านมาเอิญลุงมาหอมมา
อืม
หายไปห้องลุงจังสันจังสี่มันบอกกะ
มันขึ้นคนลายบ่ครับ งาน
เอาไว้ลูก
บ่
มากระโดดบ่
กินแข่งไง
ต้องเตือนน่ะ
แม่
ว่าของพวกเราชอบ จะไปบ่
บ่จัก
ว่าจะเสือที่สีดำ
โอ้เห็นแต่ลุงดาว เดี๋ยว
เปลี่ยนแล้วค่ะ แม่เดียวบ่พยายาม
แม่
หรือว่าแบบเปลี่ยนกัน
บ่ บ่เดี๋ยว
ว่าเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาจนละตา
แม่นะ
เขาเลือกคือ
ค่อย นะผมลงไป
อืม
เที่ยงคืนแล้วลงมา
อืม
วันนี้ วันนี้เสียผุด
มันจะสลบตายแล้วบ่มัน
อยากให้มา ว่า ก็เลยหาทางเบี่ยงไป ไปเรียกกันเด้อแป๊บนึงมา อาจารย์เรานั่งไปเรียกหน่อยเรียก ไปก็ไม่นอนเลยอาบน้ำนอน
เอาที่ไหนนะ
นี่นะ เหลือสามคนเหลือเสียพุทธแล้วก็ดาวแล้วก็ ไอ้ ของบุคำ
ป้าตัวเนี้ย
แต่เราที่สว่างเขาเห็นยังเราแบบ ไฟแสงสี
เอาคือว่าคอยเอื้อนมามันอยู่เพิ่งถึง
อืม
ก็เล่นไพ่บ่
หอยเอิ้นมากกับแป๊บเดียว
อืม ยัน เสียเวลาไปอะไรเนาะ
เบิดไก่ตัวหนึ่งแล้วกับอัน
อืม
กับหมูมันใส่หมู กินใส่หมูแล้ว ไก่ตีตัวนั้นมันหิวเงาเนี่ยวะไก่ตี ครับเอาโลดเอามีอยู่หาตัวกินเบิดบ่จ้ะหาตัวนะ
พูดว่า
เสียหมดว่า ต้องซื้อบริแพงดอกตัวละ5,000ตัวละ9,000นะจ๊ะ
อืม
<laughs> ไปเมาอืม
มันเอาขอบตามหาว่าใจใหญ่แล้ว
ก็ทำมือนี่บ่อ่าน
ตื่นนอนมากผมแล้วเสียได้ มาละ มา
แซ่บเลยกินไก่เพื่อนกับป้าจะไปเห็นเลย
ไปมา
แฮด
อืม
อืม
เราตื่นมา
สุกๆดิบๆเหมือนกันจ้ะ
มันกับมืดๆนั่นคืน
ไอ้อีกคำหนึ่ง
ไฟยังทีสลัวสลัว
ไพ่คือบ่ค่อยหุ่งเนาะ เหลือหน่อยบ่
เอาไปโทรศัพท์ไป
หลอดเดียวอยู่ในเทียงเทียง
<laughs>
เก่ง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 
ไปบ่ล่ะ เก็บภาพไว้สำเร็จพี่น้องไว้เนาะลำลาพระจากขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคุณไปแล้วสบายดี
สบายดีลูก จุ๊บจุ๊บ